ค่ะสำหรับเรื่องที่จะเล่าในวันนี้นะคะเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในเมื่อเดือนที่ผ่านมานี้เองค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบต่อเนื่องกันเลย ค่ะก็
อืม
เริ่มจาก part แรกก่อนนะคะ part แรกเนี่ย หนูได้ไปช่วยพี่ ไปทำพานไหว้ครูให้กับพี่ที่บ้านของพี่อะค่ะก็คือเป็นบ้านญาติเป็นบ้าน
ครับ
ของป้า ทีนี้พอไปทำพานหนูกำลังจัดพานร้อยดอกรักดอกปักดอกไม้อย่าง
อืม
แบบ อยู่ดีๆอะค่ะหนูก็หันไปมองทาง ทางในบ้าน
ครับ
หนูมองทางในบ้านปุ๊บหนูเห็นขาขาคนนะคะ สองข้างเลยยืนยืนเหมือนมองว่าพวกหนูอะทำอะไรกันอยู่ ว่าแบบ
อืม
ยืนจ้องนิ่งอย่างนั้นเลยแต่ว่าหนูไม่เห็นช่วงบนหนูเห็นแค่ช่วงช่วงล่างซึ่ง มัน แบบภาพที่หนูเห็นอะค่ะขาผอมมาก
อืม
แห้งเหมือนใช่เหมือนซากมัมมี่ประมาณนั้นนะคะแบบแห้งเลยแบบ สีสีดำเมี่ยมเลยแต่ว่า ลักษณะที่เห็นชัดๆเนี่ยก็คือเขาใส่กางเกงขาสั้น
อืม ในบ้านไม่มีคนใช่ไหม
ใช่
ในบ้านไม่มีคนใช่ไหม
จะอยู่กันแค่ตรงหน้าบ้านนะคะเพราะว่าทุกคนช่วยกันทำดอกไม้กันอยู่
อ๋อทุกคนออกมาอยู่หน้าบ้านหมดแล้วอืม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 
ก็คือหลัง ใช่ จะไม่มีใครอยู่แล้ว หนูก็เลยหันไปมองแล้วหนูก็แบบเก็บไว้ในใจ พอทำอะไรเสร็จหนูก็เลยโค้งถามพี่เลย
อืม
ว่าที่บ้านพี่มีผีเหรอ
อืม
พี่เขาก็แบบอึ้งไป ใช่ หนูหนูก็ไม่รู้ว่าทำไมหนูทัก
คือหมายถึงว่าถามตรงๆเลยเหรอถามตรงๆไปเลยเหรอ
ถามตรง ใช่ค่ะ
อืม
พี่ก็บอกว่า อยู่มานี่ก็ไม่เคยเจอนะไม่มีนะหนูก็แบบโอเคเก็บเก็บไว้ในใจ พอผ่านไปประมาณเกือบเดือนนะคะ พี่เขาก็บอกว่าเนี่ยที่บ้านอ่ะจะทำบุญบ้านกันนะให้มาด้วยหนูก็โอเคแพ็คของไปนอนบ้านพี่เพื่อแบบเตรียมตัวทำบุญบ้านช่วยป้าช่วยอะไรอย่างนี้ ค่ะก็ก็ช่วยตอนเช้าก็ช่วยงานบ้านช่วยตักกับข้าวช่วยดูว่าดูแขกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเหมือนมีธุระหนึ่งที่หนูต้องเข้าไปห้องน้ำ แบบไปคุยงานนะคะเพราะว่าข้างนอกเสียงดัง พอออกมาเนี่ย
อืม
ทุกคนเขาก็พระก็เริ่มสวดกันแล้ว แล้วด้วยความที่หนูอยู่ข้างในสุดหนูก็แบบมองออกไปข้างนอก
อืม
อยู่ดีในใจหนูก็คิดขึ้นมาว่า โอ้ สวดมนต์อยู่เหมือนเหมือนอยู่งานศพเลยเนาะ ทั้งทั้งที่มันมันเป็นงานบุญนะคะแต่ว่าในใจหนูอยู่ดีก็คิดขึ้นมาอย่างนั้น
อืม
อ่ะหนูก็เก็บไว้ไม่บอกใคร
มันรู้สึกอะไรอ่ะมันถึง จังหวะนั้นมันรู้สึกยังไงมันถึงมันพูดโพ่งขึ้นมาหรือว่าคิดขึ้นมาอย่างนั้น
ก็ ไม่รู้สึกอะไรเหมือนกันแต่อยู่ดีๆในใจมันก็คิดว่า มองผ่านไปข้างนอกอะค่ะเขาจะวางเก้าอี้เรียงเรียงเรียงกันไปอะเหมือนงานศพเลยหนูก็คิดแบบในนั้นอยู่ในใจ ใช่แบบคิดไม่ดีอะค่ะหนูก็เฮ้ย กับตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมคิดแบบนี้วะอืมหนูก็เลยแบบ
อืม บาบิ้บบู เสียงมันขาดขาดหายหายๆอ่ะใช้หูฟังไหมลองขยับหูฟังนิดนึง เสียงมันช็อตช็อตอ่ะเหมือนไมค์ช็อตช็อตอ่ะเออลองขยับ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินได้ยินแต่ว่าเสียงมันแตกๆเหมือนไมค์ช็อตเลยใช้หูฟังไหมลองลองเสียบใหม่ลองลองดึงแล้วเสียบใหม่ อ่ะหายละหาย
อันนี้ช็อต ยังช็อตอยู่ไหมคะ
อันนี้
อ่าโอเคค่ะ
ไม่ช็อตละหายละโอเคหายโอเคหายละ
ค่ะ ค่ะหนูก็พองานทำบุญบ้านผ่านไปแค่วันเดียวอะค่ะพี่ทีหนูได้ยินเสียงโทรศัพท์กิ้งมาหาหนู ป้าโทรมาบอกว่าลุงเสียแล้วนะ
อืม ฮะ คือ
ใช่ค่ะป้าเขาบอกว่าลุงเสียแล้วนะลุงเขาอัตตนิวิบากกรรมตัวเองอะค่ะ
เออ เออเออเออมันมันหมายถึงว่ามันคือการเขาเรียกว่าอะไรนะมันเหมือนกับ
การ
ใช้คำ
การ ใช่แบบ ตัดกรรมตัวเองอะค่ะ
เออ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 โอเค
อ่า
นั่นแหละอือฮะอ่ะต่อต่อ
ค่ะ หนูก็แบบ ช็อกก็แบบแล้วหนูก็ไม่กล้าบอกเรื่องนี้กับที่บ้านเลยว่าแบบว่าหนูคิดอย่างเงี้ยว่ามันจะมีงานศพตอนวันทำบุญบ้าน
อ่าฮะ
ใช่ทีนี้หนูก็เลยไปไปรับศพลุงกับพี่ พอรับศพอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะก็กำลังจะกลับกลับกันเองอ่ะ หนูมองไปที่รถหนูก็มองเอ๊ะ
อ่า
ป้ามาด้วยเหรอ ป้ามาด้วยเหรอ แป๊บนึงนะคะ
อืม อืมอืม
ก็บอกหนูก็คิดในใจเอ้าป้ามาด้วยเหรอหนูก็เลยเดินอ้อมไปขึ้นประตูอีกฝั่งค่ะ สรุปเปิดประตูขึ้นไปไม่มีใครเลย
อืม อืม
หนูก็เลยแบบอืมนั่งข้างหลังกับใครก็ไม่รู้แต่ว่าตรงนั้นไม่มีใครเลยแต่ว่ามีของวางไว้อะค่ะซึ่งหนูดูแล้วมันก็เป็นของที่ไม่น่าสูงถึงแบบจะเห็นตรงกระจกได้
อ่าฮะ
อืม
เออ
ค่ะ
เออเออเออ
หนูก็ พอไปถึงวัดอะค่ะพอออกมาซื้อของกับพี่สาว ก็ถามก็บอกพี่ว่าเนี่ยหนูเห็นนะว่ามีคน มีคนนั่งอยู่บนรถหนูก็เลยเดินอ้อมไปขึ้นอีกฝั่ง ใช่
อืม
พี่ก็เลยบอกว่าไอ้ของนั้นนั่นแหละเป็นของลุง
อ่าอืมอืม
ใช่ พออ่าอันนี้มันเป็นอีก part หนึ่งแล้วค่ะก็
อืม
คราวนี้ก็คือ หนูก็ทำงานศพอะไรเรียบร้อยผ่านไปแล้วมันตรงแล้วพอจบปุ๊บมันเป็นวันพระพอดี
อืม
พอเป็นวันพระพ่อก็ชวนไปทำบุญตักบาตรกันตอนเช้าค่ะพอ
อืม
พ่อก็ชวนไปทำบุญตักบาตรกันตอนเช้าอ่าทีนี้พอทำบุญเรียบร้อยแล้วเนี่ยหนูก็กลับเข้ามาบ้านหนูก็ล็อกบ้านปิดประตูปิดอะไรเรียบร้อยกำลังจะเอามาให้อาหารแมวหนูได้ยินเสียงประตูแบบกึกกึกอะค่ะแบบอย่างเงี้ย เสียงประตูแบบกึกกึกเหมือนคนจะเปิดหนูก็เลยตกใจแมวก็หันไปมองเหมือนกันหนูก็เลยชะเง้อหน้าไปดูว่าคืออะไรมีใครหรือเปล่าเพราะว่าหนูก็กลัวเหมือนกันนะคะเพราะว่าอยู่คนเดียวอืมทีนี้พอหนูชะโงกหน้าไปอะค่ะพี่ทีหนูเห็นเป็นเงาดำๆอะ
อืม อืมอืม อืม
ดำแบบแต่ว่าหนูดูรู้เป็นผู้ชายเป็นผู้ชายเงาสีดำแห้งแบบกำลังเหมือนพยายามเขย่าประตูเข้ามา
อืม อืม
หนูก็เลย
เขย่าประตูหมายถึงเขย่าประตูแล้วประตูมันสั่นแบบกึกกักกึกกักกึกกักอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่สั่นแรงมากก็คือเหมือนแรงแบบเหมือนมีคนเขย่าประตูพยายามจะเข้ามาจริงๆอะค่ะ
อืมอืม
หนูก็เลยตกใจแมวก็ตกใจเพราะว่าแมวก็ได้ยินเหมือนกันแล้วคือตอนนั้นถ้าจะคิดเป็นแบบลมก็ไม่มีเลยเพราะว่าอากาศตอนนั้นร้อนมาก
อ่าฮะ อืมอืม
ใช่ค่ะพอพอมันเขย่าแรงๆหนูก็แบบเริ่มคุมสติไม่อยู่แล้วก็เลยไปโทรบอกพ่อว่าหนูเจอแบบนี้นะพ่อบอกว่าให้แบบใจเย็นๆหนูก็ไม่รู้จะทำไงหนูก็เลยหนูก็เลยแช่งค่ะว่าแบบถ้าสัมภเวสีอย่าเข้ามาบ้านนี้บ้านนี้แบบให้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ประมาณนี้
อืมอืม อืม อืม อืม
ใช่
อืมอืม
แล้วหนูก็เลยเก็บเรื่องเนี้ยไปถามเพื่อนเพื่อนคนเนี้ยเขาจะมีดูรับดูดวงมีเซนส์นะคะเขาแบบเห็นได้
อืม อืม
อืมหนูก็บอกว่าเนี่ยเจอเงาดำๆแห้งๆแต่ว่าเป็นผู้ชายอ่ะมาเขย่าประตูเหมือนจะเข้าบ้านแล้วเพื่อนเขาก็เลยแบบตั้งตั้งจิตอะค่ะหลับตาแบบดูว่าเป็นใคร
อืม อืม
ทีนี้พอเพื่อนดูแล้วใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่าเป็นผู้ชายนะแต่ว่าตัวแห้งมากตัวแห้งแบบเป็นผิวดำเลยหนูก็แบบเพื่อนก็ถามว่าใช่ใช่ไหมหนูก็ใช่แล้วเพื่อนก็บอกอีกว่าใส่กางเกงขาสั้นด้วยใช่ไหมหนูก็แบบมันเป๊ะทุกส่วนเลยอะค่ะ
อืม ซึ่งเราไม่ได้เล่าให้เขาฟังก่อนเลยแม้แต่นิด
ใช่ค่ะแค่เล่าว่าเจอเจอแค่เงาดำๆแห้งๆเป็นผู้ชายแค่นั้นเลย
อืมอืม
เขาเพื่อนก็บอกว่าไม่รู้ว่าเขาตามมาได้ไงแต่ว่าเหมือนเขาอะรู้สึกว่าจูนกับเราติดก็เลยตามมา
อืม อืม อืมหมายถึงเขาสื่อสารกับเราได้คนเดียวอะไรอย่างนั้น
ประมาณนั้นค่ะ เพื่อนบอกว่าเหมือนคนเรามันก็จะมีคลื่นอยู่รอบตัว ใช่ไหมคะ เหมือนพอเขารู้ว่าเราเห็นน่ะ
อืม อืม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 
เขาก็แบบมาตามติดเราแบบ
อืม
งี้ อย่างงี้ แต่เพื่อนก็บอกว่า แต่ว่าเขาทำอะไรเราไม่ได้หรอก เขาเข้ามาไม่ได้ อืม
อืมอืมอืม
ซึ่งลักษณะอะค่ะ มันตรงกับคนที่เจอที่บ้านป้าเลย อืม
อืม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 
ค่ะ แต่ว่าพอหลังจากวันนั้นมาก็ได้ยินเสียงก๊อก ๆ แก๊ก ๆ บ้าง แต่ว่าก็ทำใจ <chuckles> ไม่ ไม่ ก็ไม่มีอะไร
อืม
เกิดขึ้นค่ะ ประมาณนี้
อืมโอเคโอเคก็คือหลังจากนั้นเรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามาทั้งหมดเนี้ยตั้งแต่ไปเห็นที่บ้านเพื่อนตั้งแต่เราเดินทางกลับบ้านขึ้นรถมีมาเขย่าประตูทั้งหมดทั้งมวลนี้จนถึงปัจจุบันไม่เจอแล้วถูกไหม
มีเจอแบบวับ ๆ แวม ๆ อยู่บ้างค่ะ แบบ แต่ว่าไม่ใช่คนเดียวกัน
อืมอืมอืม
เจอตามสถานที่ต่าง ๆ ใช่
อืมอืมโอเคโอเคซึ่งตัวของน้องเองก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเดียวกันหรือเปล่านะหรือว่าไม่ใช่เพราะเอาจริงๆเท่าที่ฟังดูก็เหมือนเราเป็นคนมีเซนส์ไหมเพราะว่าเราก็เหมือนกับได้เจอบ่อยๆหรือว่าเนี่ยก็ยังเจออยู่บ้างเล็กน้อย
หนูไม่แน่ใจว่าหนูมีเซนส์ไหม แต่ว่ามันก็แบบเห็นแวบ ๆ แวม ๆ บางที่ อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม